วันนี้คุณรู้สึกไหมครับ ว่าทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำอะไร แต่หัวใจก็เหมือนมีเรื่องให้คิดเต็มไปหมด บางคนรู้สึกอยากเร่ง บางคนอยากหยุด บางคนแค่ต้องการคำยืนยันว่า จังหวะของเรายังไม่พัง แค่มันยังมาไม่ถึง ดวงของวันนี้ไม่ได้บอกให้คุณเสี่ยง และไม่ได้บอกให้คุณถอย แต่มันกำลังชวนให้คุณฟังตัวเองให้ชัดขึ้นอีกนิด ลองนั่งให้สบาย หายใจลึกๆ แล้วฟังดวงของคุณในวันที่ 10 มกราคม 2569 ไปพร้อมกันครับ ราศีเมษ วันนี้พลังตื่นตัวชัด ใจอยากพุ่งไปข้างหน้า แต่หัวบอกให้ตรวจเส้นทางก่อน เช้าเหมือนมีเสียงเรียกให้ลงมือทันที คุณยืนมองแผนงานแล้วถอนหายใจสั้นๆ ใจอยากไปให้สุด แต่ต้องใจเย็นขึ้นอีกนิด งานวันนี้ชัดขึ้น คุณอาจต้องเป็นคนปิดงาน หรือเป็นตัวตั้งตัวตี ถ้าไล่ทีละหัวข้อ หายใจลึกๆ งานจะคลี่คลายเร็ว การเงินมีข้อเสนอที่ดูน่าตัดสินใจ อย่ารีบซื้อเพราะอารมณ์ ความสัมพันธ์ให้ฟังมากกว่าพูด คำพูดที่ช้าลงจะอบอุ่นขึ้น พลังรวมคือความกระตือรือร้นที่มีกรอบ ใช้แรงแบบมีจังหวะ คุณจะไปได้ไกลโดยไม่หมดแรงกลางทาง ราศีพฤษภ วันนี้บรรยากาศเงียบ แต่มีแรงกดดันให้ต้องชัดเจน เช้าดมกาแฟร้อนๆ เหมือนรอให้ความคิดเรียงตัว งานต้องจัดลำดับ ใจเย็นแล้วจะเห็นทางออก การเงินอย่าตัดสินใจจากอารมณ์ ให้ของอยู่กับคุณสักคืนก่อนเลือก ความสัมพันธ์ต้องระวังน้ำเสียง ฟังให้มากกว่าพูด พลังรวมคือความอดทน ค่อยๆ ไปทีละก้าว วันนี้ผ่านได้แน่นอน ราศีเมถุน สมองทำงานเร็ว ความคิดร้อนแรง แต่ต้องจัดระเบียบ งานคือการตัดสินใจเล็กๆ ซ้อนกัน อย่าดันทุรัง การเงินหยุดสักวินาทีก่อนจ่าย ความสัมพันธ์คุยเยอะได้ แต่ฟังให้มาก จะช่วยให้บรรยากาศนุ่ม วันนี้พลังเหมือนไฟ ต้องเลือกจุดใช้ ใช้ฉลาดไม่ใช่ใช้หนัก แล้วคุณจะเบากว่าเดิม ราศีกรกฎ วันนี้ใจอ่อน ระวังคำพูด เช้าเหมือนยืนบนชานชาลา เสียงรอบตัวเยอะ แต่ต้องฟังใจตัวเอง งานแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ จะไม่หนัก การเงินอ่านรายละเอียดให้ดี ความสัมพันธ์อ่อนไหว อย่าเพิ่งตัดสินใจใหญ่ พลังรวมคือความอบอุ่นที่ต้องใช้สติ ใจเย็นคือทางผ่านของวันนี้ ราศีสิงห์ วันนี้ต้องแสดงความเป็นผู้นำ แต่รู้จักถอยมาหายใจ ทุกสายตาเหมือนรอฟังคุณพูด งานต้องจัดลำดับ ความมั่นใจจะเปล่งถ้าไม่เร่ง การเงินอย่าซื้อเพื่อภาพลักษณ์ ความสัมพันธ์ฟังให้เท่ากับที่อยากให้คนอื่นฟังคุณ พลังวันนี้ทำให้คุณโดดเด่นได้ ถ้าเดินอย่างมีมารยาท ราศีกันย์ วันนี้คือการปรับจูนจุดเล็กๆ อย่ารีบแก้ทุกอย่างในครั้งเดียว งานต้องใช้ความละเอียด การเงินอย่าซื้อเพราะความเครียด ความสัมพันธ์พูดตรงแต่อ่อนโยน พลังรวมคือความมั่นคงจากความต่อเนื่อง ความละเอียดวันนี้คือพลังไม่ใช่ภาระ ราศีตุล วันนี้ต้องออกแรงเพื่อรักษาสมดุล เช้าเหมือนยืนรอคิวกาแฟใต้ฝนเบาๆ งานต้อง balance ความเห็นหลายคน การเงินช้าและตั้งใจ ความสัมพันธ์อุ่นๆ แต่ยังไม่ต้องตัดสินใจ พลังวันนี้ค่อยๆดีขึ้น ถ้าคุณไม่เร่ง ราศีพิจิก อารมณ์เข้มข้น แต่มีช่วงให้ถอนหายใจ เช้าเหมือนไฟสลัว มีเรื่องค้างในใจ งานต้องเลือกคำตอบให้พอดี การเงินอย่าโอนเพราะความรู้สึก ความสัมพันธ์ฟังมากกว่าพูด พลังวันนี้เป็นไฟเล็กๆ ที่ต้องดูแล ช้า แต่ทน และลึก ราศีธนู วันนี้อยากขยับ แต่ต้องเก็บแรง เช้าเหมือนยืนมองฟ้า มีช่องว่างให้เลือกทาง งานแบ่งเป็นขั้น การเงินอย่าตัดสินจากความรีบ ความสัมพันธ์พูดตรงแต่ไม่กระแทก พลังรวมคือการก้าวทีละขั้น เมื่อคุณนิ่ง ทางเลือกจะชัดขึ้นเอง ไม่ว่าดวงของคุณจะตรงหรือไม่ ขอให้วันนี้คุณได้ฟังตัวเองชัดขึ้นอีกนิด เพราะบางคำตอบไม่ต้องดูดวงก็มีอยู่แล้วในใจเรา ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณสบายใจขึ้นนิดนึง ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม จะได้ไม่พลาดทำนายดวงดีๆในทุกวันครับ